มาต่อกันที่ชุมชนทั่วไทยกันบ้างครับ วันนี้จะพาผู้ชมไปชมดอกบัวแดงที่หนองหานกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือทะเลบัวแดงที่กำลังบานสวยงามสะพรั่งนะครับ ในพื้นที่นับหมื่นไร่และมีความอุดมสมบูรณ์เป็นที่สนใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ ติดตามกับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภครับ
ค่ะคุณสารคุณและคุณผู้ชมคะฤดูการท่องเที่ยวทะเลบัวแดงที่หนองหานกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะ ทะเลบัวแดงกำลังผลิดอกรอให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความงดงามค่ะ ซึ่งนอกจากบัวสีแดงที่งดงามแล้วนะคะ ยังมีธรรมชาติรอให้คุณผู้ชมได้มาติดตามค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันค่ะ
ดอกบัวแดงที่เริ่มบานสะพรั่งกว่า 10,000 ไร่ในหนองหานกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี กำลังบานรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี แม้ปีนี้การเจริญเติบโตของดอกบัวจะได้รับผลกระทบจากภูมิอากาศและการขุดลอกหนองหานซึ่งได้ส่งผลกระทบทำให้ดอกบัวเจริญเติบโตไม่เต็มที่ แต่นักท่องเที่ยวยังสามารถสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ และบันทึกภาพนกประจำถิ่นได้อีกจำนวนมาก
ในส่วนที่เราเที่ยวนอกฤดูก่อนที่จะเปิดการท่องเที่ยวก็ เดือนพฤศจิกายน ทั้งเต็มเดือน มีนักท่องเที่ยว 12,000 คนที่เข้ามาสัมผัสกับดอกบัวนอกฤดูกาลนะฮะ ปีนี้ ในส่วนบัว เราค่อนข้างจะไม่ค่อยบานพร้อมกันเท่าไหร่ ปัญหาเกิดจากหนึ่งอากาศร้อนนะครับ อากาศเย็นเพิ่งมาได้ไม่ถึง 10 วันนะครับ เดี๋ยวนี้ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการขุดจากปัญหาจากการขุดลอก ที่ทำให้น้ำขุ่นทำให้บัวเกิดช้า
ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเรือประมงและนำเที่ยวทะเลบัวแดงเล่าว่าปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นทำให้กลุ่มผู้ให้บริการต้องพัฒนาความรู้ด้านทักษะการสื่อสารมากขึ้นเช่นกันเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวโดยในแต่ละวันจะเตรียมเรือบริการกว่า 150 ลำซึ่งจะจอดเทียบท่าที่ท่าเรือบ้านเดียมตำบลเชียงแหว
จากต่างประเทศนะครับที่เข้ามาโดยตรง มีลาวที่เข้ามานะครับแล้วก็มีชาวยุโรปที่ ลักษณะเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะครอบครัวไม่ใช่กลุ่มใหญ่นะครับที่เข้ามาเอง แล้ว ในส่วนคนในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นคนต่างจังหวัดมาก นะครับในช่วงแรกๆในช่วงที่เราเปิดฤดูกาลตั้งแต่ วันที่1เป็นต้นมาทางการนะครับก็คน 30,000 กว่า
ครับเยอะครับเยอะมีทุกชาติมาที่มาครับ
เราต้องมีการพัฒนาตรงนี้ของเรายังไงบ้างคะ
ก็ประเภท เรือก็พัฒนาเรือให้สะอาดแล้วก็คนที่ขับเรือก็ต้องแต่งตัวดีแล้วก็สุภาพเรียบร้อยด้วย
การสื่อสารล่ะคะพ่อ
การสื่อสารก็เวลา คนนักท่องเที่ยวมาถามเราก็ต้องรู้ว่าอะไรคืออะไรในหนองหานเรารู้เขา
แปลว่าเราต้องหัดพูดภาษาต่างประเทศมากขึ้น
ครับครับต้องพูดเขาก็ฝึกกันทุกปีครับเรียนภาษากันทุกปี
คุ้มค่านะคะ เป็นก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นด้วยเนาะแล้วก็ ดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคเลยอะค่ะคุ้มค่าค่ะอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวกันที่นี่เยอะๆนะคะก็มีธรรมชาติที่สวยงามอากาศก็กำลังดีเลยค่ะช่วงนี้ค่ะทั้งบัวแดงทั้งนกก็เต็มไปหมดเลยค่ะ
หนองหานมีเนื้อที่กว่า 20,000 ไร่ ส่วนใหญ่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอกุมภวาปี และบางส่วนอยู่ในเขตอำเภอประจักษ์ศิลปาคมและอำเภอกู่แก้ว นอกจากบัวสีแดงที่บานเต็มหนองหาน ที่นี่ยังมีวัดกลางน้ำ เรียกว่าวัดดอนหลวง ซึ่งมีประวัติความเป็นมาเกี่ยวข้องกับตำนานผาแดงนางไอ่ และหนองน้ำแห่งนี้ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ปลา พันธุ์นก และพืชน้ำจำนวนมาก ถือเป็นแหล่งชุ่มน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่งดงามและควรค่าแก่การอนุรักษ์
ครับทุ่งทะเลบัวแดงครับอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีดอกบัวแดงกำลังบานสะพรั่งเต็มทุ่งอย่างสวยงามในช่วงนี้ครับ